มันซึมตามขอบบ้านด้วย
ก็ซึมตามห้องน้ำแหละอย่างที่เห็นเห็นอยู่อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะทุบห้องน้ำใหม่
ไม่รู้จะบล็อกตรงไหน
ทุบ ใช่
ขวดเนี่ยหมื่นสี่
ฮะ
หมื่นสี่
ไปซื้อบ้านน้องเขยมาอยู่บางกรวย
อืมคนนี้สิพระฉัตรแก้วปอะไรปหนึ่ง เรียนอนุบาล
สสดรรัชดานะคะท่านเป็นคนที่เอาใจใส่ต่องานมาก ท่านจะเข้าในชุมชนเนี่ยบ่อย งานนอกงานในงานอะไรต่างๆเนี่ยท่านเป็นคนที่ดีมากเอาใจใส่งานมากคนเนี่ยสำหรับในเขตบางพลัดเนี่ยนะคะโดยเฉพาะชุมชนแสงทองเนี่ยท่านดีกับเรามากทีเดียว ส่วนงานท่านนะไม่มีที่ติเลย ท่านดีมากดีเหมือนที่ท่านพูดในสภาเลย เป็นคนที่น่าเคารพคนหนึ่งสำหรับคนทำงานนะ
You are the best thing. You are the best thing ever happened to me.
ที่ผ่านมาผมเองมีโอกาสได้ลงพื้นที่นะครับในเขตเลือกตั้งของดร.รัชดา ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ฝั่งธนนะครับในเขตบางพลัดเนี่ย ก็พบว่าตัว ดร.รัชดาเองเนี่ยก็มีความตั้งใจนะครับที่จะลงไปสัมผัสปัญหาชาวบ้าน มีการลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญในการที่จะช่วยทำให้รู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง คือพูดง่ายๆคนที่เคยเป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการเนี่ยคือถ้าทำงานเฉพาะ ในห้องทำงานเฉพาะงานวิชาการอย่างเดียวเนี่ยบางทีก็จะไม่รู้ปัญหาผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติข้อแรกของตัวดร.รัชดานะครับที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความรู้ความสามารถและในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความตั้งใจที่อยากลงพื้นที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชน
Both of us have known love before. Come on, on, promising like a stranger. Walk on out the door. Our hearts are strong and our hearts are kind.
ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสัตว์เลี้ยงอยู่บ้านได้แล้วนะครับ
Just exactly what is on my mind. You are the
เราก็ยินดีรับฟังข้อเสนอแนะของท่านนะครับท่านสสดรรัชดาธนาดิเรก
ประเด็นที่สองที่ผมคิดว่าบทบาทของดร.รัชดาเอง